<laughs> คุณนิตยาคุณไทโฟนสวัสดีครับ ลุงพลพี่ใหญ่ถามว่า โอกาสรอดไหม รอดสิมีโอกาสรอด ก็ต้องบอกนะมันมีโอกาสทั้งมีโอกาสรอดแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่รอดนะครับมันก็มียังสองอย่างแหละขึ้นศาลก็จะมีอะไรล่ะขึ้นศาลก็มีทั้งรอดกับไม่รอดนะครับมันไม่มีทางเดียวอยู่แล้วนะก็มีทั้งรอดจะไม่รอดกับไม่รอดนะครับเพราะศาลยังไม่ตัดสินเนี่ยมันก็มีโอกาสทั้งสองอย่าง ถ้าตัดสินแล้วคดีถึงที่สุดแล้วก็จบกันนะครับ คดีถึงที่สุดเนี่ยเขาจะมีใบออกมานะครับว่าคดีถึงที่สุดแล้ว เขาเรียกว่าใบรับรองคดีถึงที่สุดนะครับถ้ามันยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแปลง คำพิพากษาที่ผ่านมาได้นะครับ พี่ตั้มเสียอย่างเดียวครับใจร้อน พี่ตั้มเนี่ยเป็นทนายที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากคนอื่นนะมันก็ไม่ดังขนาดนี้หรอกนะผมก็คุยกับอาจารย์เดชานะครับทนายเดชาเนี่ยแกก็คุยโอตั้มเปลี่ยนไปเยอะเว้ย ทนายเดชาทนายเดชาก็บอกอย่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนทั้งหน้าตานะครับเปลี่ยนทั้งลักษณะบุคลิกนะครับ คือแกพูดมาแต่ละคำนี้มันเป็นประเด็นในสังคมได้เลยนะพูดมาแต่ละคำนี้ โอ้โหสื่อนี่นำเสนอได้เลย นะครับอืม มันเป็นเรื่องที่แบบ เจ๋งอะนะฮะ สงสารทนายตั้มสงสารลุงพลอยู่ข้างบิ๊กโจ๊ก โอ้ก็ไม่รู้สินะก็ว่ากันไปแหละนะครับ เขาอาจจะรอดก็ได้นะครับแต่ตอนเนี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยบอกเลยศาลยังไม่ตัดสินนะครับ จะไปบอกว่าเขาผิดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้นะเอ่อตาม ที่หลายๆคนชอบพูดนะศาลยังไม่ตัดสินนะมันจะไปบอกว่าเขาผิดเนี่ยมันไม่ได้นะครับต้องรอศาลตัดสินก่อน เชื่อลุงพลไปสุดหวังนะครับว่าลุงพลจะรอดคุณไทโฟนนะครับลุงพลเนี่ยต้องบอกเลยมันมีทั้งสองฝ่ายนะนะครับลุงพลเนี่ย จะจะไปเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็ไม่ได้หรอกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่เชื่อว่าลุงพลไม่ผิดเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่อยากจะไป พูดเยอะเพราะว่าศาลตัดสินมาสองศาลแล้วนะครับเราไม่อยากจะไป ไปก้าวล่วงคำพิพากษาที่ผ่านมานะครับแต่ต้องบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวผมทำคลิปดีกว่าเออสมัยก่อนเนี่ยนะ การที่จะตัดสินว่าใครทำผิดเนี่ยนะครับ เอฟ ซี คาดกันเองก่อนตอนนี้ต้องรอดูกันครับอืมถูกต้องนะครับ เมื่อก่อนในการที่จะบอกว่าใครผิดเนี่ยมันจะต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนนะครับที่พอมีน้ำหนักที่จะให้เชื่อถือได้ว่าคนคนนั้นเนี่ย กระทำความผิดจริง นะครับ มันต้องมีอย่างนั้นไง แต่คดีของลุงพลเนี่ยนะครับมันมีแค่ พยานปากเดียว นะครับก็คือพ่อแบมที่เราตามข่าวนะมีพ่อแบมเนี่ยเห็นลุงพลอยู่ ใกล้กับที่เกิดเหตุนะครับเท่านั้นเอง นะฮะแล้วตำรวจก็เขียนบรรยายอะไรเต็มไปหมดเลย เขียนบรรยายว่าลุงพลทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือเขียนโดยไม่เห็นนะครับแต่ว่าเป็นความเป็นข้อสันนิษฐานของตำรวจนะครับแล้วศาลก็เอาข้อสันนิษฐานนั้นเนี่ยมาบอกว่า ตำรวจเนี่ย ไม่เคยทะเลาะอะไรกับลุงพลไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่า สิ่งที่ตำรวจเสนอมาเนี่ยน่าจะเป็นความจริง นะครับแล้วก็พิพากษาว่าลุงพลผิด อืม คือต้องบอกว่า ลุงพลเนี่ยมีนิสัยแปลกๆอยู่นะครับมี พ่อบอเสื้อส้มลุงพลเนี่ยมีนิสัยแปลกๆอยู่นะคือแก ชอบทำตัว ขอโทษนะขอโทษป้าแตนถ้าดูอยู่หรืออะไรก็ตามผมว่าลุงพลชอบทำตัวแปลกนะครับชอบทำตัวประหลาดประหลาดนะฮะมันก็โอเคอะ อย่าง อย่างคลิปที่เราเห็นอะนะครับพอเจอศพก็บอกไอ้คนร้ายไปทางนู้นคนร้ายไปทางนี้อะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย นะครับคือผมต้องบอกว่า ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับศาลเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะฮะ คุณเอสตอนที่พี่ไปเที่ยวทะเลกับพี่ตั้มช่วงนั้นคือดังมากครับ เออใครดังเอ่ยผมไม่น่าจะดังเออเนี่ยคุณเมี่ยง บอกลุงพล action เยอะใช่เออผมขอยืมเลยนะคำเนี้ย action เยอะใช่คุณลิลินสวัสดีครับพอ action เยอะเนี่ยมันทำให้มันเป็นประเด็นหรือเปล่านะครับเป็น เป็นเป็นเหตุให้ตัวเองติดคุกหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะอันนี้อันนี้คิดเอาเองนะครับอย่างตอน รถออกจากคุกเนี่ยก็ชูสองนิ้วนะครับ มันมันเป็นประเด็นหรือเปล่าเพราะว่าศาลเนี่ยก็มองก็ดูข่าวแบบเรานะครับศาลก็คือคนอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่พิจารณาแล้วก็ดูข่าวอย่างเราเนี่ยนะครับแล้วเห็นลุงพลทำตัวแปลกๆปักธูปกลับหัวเนี่ยมันไม่มีใครทำผมไม่เคยเห็นนะนะครับไม่มีใครทำ คนที่ไปวัดทั่วไปเขาทำมันไหมมีใครมีใครเคยทำไหมผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะครับมันมีคนทำจริงเหรอนะครับไปปักธูปกลับหัวเนี่ยนะครับ เออแต่บังเอิญลุงพลทำปุ๊บพอมันเป็นข่าวนี่ก็เอ้า คดีน้องชมพู่เนี่ยเขาเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์อยู่นะครับอย่าลืม นะตั้งแต่แรกเนี่ยเขาเชื่อว่าตัดเส้นผมเนี่ยไปเพื่อทำพิธีทางไสยศาสตร์นะครับแล้วลุงพลทำตัวยังไงล่ะ ลุงพลนี่ก็ทำตัว โอ้โหเป๊ะเลยนะครับ ทำตัวเป๊ะเลย ถ้าทำความเห็นแย้งเออก็นั่นแหละนะครับ ไม่รู้ผมไม่รู้ไงว่ามันมันมีผลอยู่หรือมันมีผลหรือเปล่าชูสองนิ้วหรืออะไรแต่ผมคิดเอาเองนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับต้องบอกว่าเขาตำรวจเขามุ่งไปประเด็นเชื่อทางไสยศาสตร์อยู่นะครับการสืบพยานก็มีผู้เชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์เนี่ยมาสืบด้วยนะครับตามบัญชีพยานนะแต่สืบจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วลุงพลทำอะไรมั่งนะครับลุงพลหนึ่ง เอ่อไม้นะครับขอนไม้ขอนไม้เขาเรียกอะไรตอนนั้นอะไม้แหละเออไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะนะครับ ข่าวก็เล่นเอาเรตติ้งช่อง <laughs> ก็พฤติกรรมน่าสงสัยไงคุณพี่ใหญ่นะครับ อ่าขอนไม้นะครับเอาขอนไม้มาให้คนกราบไหว้ นะครับ เอาขอนไม้มาให้คนกราบไหว้ไสยศาสตร์ไหมไสยศาสตร์นะเออไม้ตะเคียนเออไม้ตะเคียนคุณยุสเออขอบขอบคุณนะครับ อ่าขอนไม้ไม้ตะเคียนมาละไม้ตะไม้ตะเคียนมาละไม้ตะเคียนมานะครับมีอะไรกับปักธูปกลับหัว นะครับปักธูปกลับหัวมาละนะฮะ พญานาค พญานาคอีกนะครับ เออคุณมิฟูเออนั่นแหละก็สามอย่างเนี่ยเอ้า ขอนไม้ไม้ตะเคียนนะครับปักธูปกลับหัวพญานาคนะครับแค่นี้เนี่ยมันก็สอบไปทางไสยศาสตร์แล้วหรือเปล่าแล้วตำรวจเนี่ยเขา เพ่งเล็งไปทางคนที่มีความเชื่อทางไสยศาสตร์นะครับแล้วลุงพลนี่เป๊ะเลยเป๊ะเลย เออแล้วแล้วยังไงอะแล้วจะมองไปใครกัน แล้วมันจะมีใครแถวนั้นป้าแตนก็ไม่ได้ทำนะครับแม่น้องชมพู่ก็ไม่มีพ่อน้องชมพู่ก็ไม่มี นะครับเออแล้วมันมันจะ มันจะรอดได้ไงอะนะครับ อันนี้มุมมองของผมนะมุมมองของผมคนเดียวนะครับหลายคนอาจจะบอกไม่เกี่ยวหรอกศาลอาจจะดูแค่สำนวนไม่เกี่ยวหรอกกับเรื่องพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเห็นแต่ศาลเนี่ยก็คือชาวบ้านอย่างเรานี่แหละนะครับนั่งดูข่าวอยู่ นะครับ ศาลก็นั่งดูข่าวอยู่อะไรจริงอะไรเท็จลุงพลทำตัวยังไงกูจะเอามาตัดสินยังไงดีนะครับเออหรือศาลถ้าเขาบอกว่าไม่เกี่ยวต้องดูสำนวนก่อนแล้วแต่ นะครับก็แล้วแต่ อืม โอ้โหนี่เห็นไหม ท่านทนายอย่าปักปำลุงพลมากไปไหน ผมไม่ได้ปักปำนี่วิเคราะห์นี่วิเคราะห์นะครับนี่วิเคราะห์ วิเคราะห์จากเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับเออนี่มันเป็นการวิเคราะห์ผมไม่ได้ปักปำนี่ว่าลุงพลทำ ผมบอกว่าสาเหตุที่ศาลเขาตัดสินเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตำรวจก็เพ่งเล็งผมพูดอะไรผิดเอางี้ดีกว่า นะครับผมพูดอะไรผิดอืมไม่ผมไม่ได้ปักปำนะคุณนิตยา ผมไม่ได้พูดอะไรผิดหรอกนะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงที่ผมพูดมามีอะไรผิดอ่ะลุงพลไม่ได้ทำหรอลุงพลไม่ได้เอาไม้ตะเคียนมาให้คนกราบไหว้หรอลุงพลไม่ได้สร้างวังพญานาคหรอหรือว่าลุงพลไม่ได้ปักธูปกลับหัวหรอนะครับ เนี่ยแหละผมพูดให้ลุงพลทำทั้งนั้นน่ะนะครับมันเป็นข้อสงสัย นะครับเออ หาความเชื่อมโยง อ่ะมันก็ใช่อ่ะก็ก็ลุงพลไปทำทำไมล่ะนะครับก็คือผมบอกนะว่าถ้าตำรวจเขามุ่งเป้านะครับว่าเฮ้ย คนร้ายเนี่ยต้องมีความเชื่อทางไสยศาสตร์เราควรจะหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ไหมอะนะครับต่อให้ทำหรือไม่ทำอ่ะเราไม่ควรที่จะต้องตกเป็นผู้สงสัยหรือเปล่านะครับเราไม่ควรที่จะต้องถูกสงสัยนะ นะครับต้องบอกเลยเราไม่ควรที่จะตกเป็นผู้ต้องสงสัย อืม ถ้าเป็นผมผมก็อยู่นิ่งๆดิ นะครับยิ่งมีคดีอยู่ตำรวจก็มา ส่องบ้านทุกวันนะครับเฮ้ยยิ่งตำรวจมาส่องบ้านทุกวันแล้วจะไปท้าทายอำนาจพวกนี้ทำไมอ่ะนะครับเอ้ยเราก็อยู่นิ่งๆทำตัว เฉยๆไป มันไม่ควรต้องมาเป็นประเด็นในข่าวหรือเปล่านะครับ มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าไสยศาสตร์เป็นตัวบ่งชี้ให้เกิดการฆาตกรรมคุณใบไม้สีเขียวพิมพ์มานะครับคือผมไม่ได้ว่าลุงพลทำนะครับแต่สิ่งต่างๆไอ้ไม้ตะเคียนไอ้วังพญานาคไอ้ปักธูปกลับหัวนี่มันเป็นสาเหตุที่ที่ถูกที่ลุงพลเนี่ยถูกดำเนินคดีนะครับเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าในสำนวนมีหรือเปล่านะนะครับอืม งั้นพญานาคที่เต็มเมืองก็เชื่อกันทั้งประเทศไหมก็มันประกอบกับลุงพลเป็นคนใกล้ชิดนะครับแหมพิมพ์อย่างนี้มันไม่ใช่ นะครับ เขาสงสัยลุงพลตั้งแต่แรกนะฮะลุงพล เอ่อเป็นคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็เป็นคนบอกว่าเห็นคนร้ายวิ่งไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นเออนะครับ นะใครไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ผมไม่ได้เข้าข้างลุงพลนะครับเออผมไม่ได้เข้าข้างแม่น้องชมพู่ไม่ได้เข้าข้างใครนั้นเราคุยอย่างเป็นกลาง ใครวิเคราะห์นอกเหนือจาก เอฟ ซี โดนทุกคนทนายก็แล้วแต่ไงใครจะทัวร์ลงผมไม่สนใจมาสนใจอะไร แค่นี้ล่ะนะครับ เราก็พูดไป ตามความเป็นจริงนะครับลุงพลอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ไง สงสัยหรือปักธงครับลุงพลอาจจะไม่ได้ทำนะครับแต่ไอ้ไอ้เรื่องไสยศาสตร์เนี่ยลุงพลทำขึ้นมาปุ๊บตำรวจก็เลยพุ่งเป้าไปที่ลุงลุงพล นะครับแล้วศาลก็ดูข่าวอยู่เนี่ยนะครับศาลจะคิดยังไงล่ะนะศาลอาจจะคิดว่าลุงพลไม่เกี่ยวก็ได้ เออศาลฎีกาก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ ลุงพลคุณนัทยงถามว่าลุงพลคดีเสร็จแล้วหรือยังอยู่ระหว่างฎีกาครับ ไม่เกินสองปีเนี่ยตัดสินแน่นอนไม่เกินปีครึ่งหรอกผมว่าตัดสินแน่นอนนะครับอืม